สวัสดีครับ ผมอู้ไฮบริดนะครับอ่าวันนี้นะครับก็มีเคสนะครับรถ TOYOTA HARRIER นะครับไฮบริด คันนี้มีปี สองพันสิบสี่ นะครับ ปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์ อ่าประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับอ่าคันนี้เดี๋ยว เล่าก่อนว่าเนื่องจากรถลูกค้าเนี่ย ซื้อมือสองมานะครับ ก็ได้ทำการตรวจเช็คนะครับคันนี้เป็นลูกค้าอยู่ทางภาคใต้นะครับ ก็ทำการตรวจเช็คแล้ว ก็ได้คุยกับผมนะครับ ก็ว่าแบตเตอรี่เสีย โอเค เราก็ทำการนัดหมาย นะครับ เพื่อที่จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็มีการโอนมัดจำวางมัดจำนะครับ อ่า ก็วันนี้นะครับ ลูกค้ามาถึงเราก็ทำการตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า สรุปก็คือแบตเตอรี่ไฮบริดเสียจริงๆนะครับ ก็วันนี้เราได้ทำการเปลี่ยนละ อ่า วันนี้เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่เก่า นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะท้ายคลิปนี้ผมจะพาดูว่าสาเหตุที่มันเสื่อมเนี่ยคันนี้มันมีมันมีประเด็นอยู่นะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ก็ผมให้ดูแบตเตอรี่ก่อนนะครับโปรดติดตามนะครับ อ่าแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่เดิมที่ติดรถนะครับ อันนี้ผมเปิดฝาออกแล้ว สังเกตนะครับ เห็นรอยเส้นผมนะ อ่า จะมีเส้นผมนะครับ เนี่ยเต็มเลย อ่านะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นเรายังไม่ได้เปิดนะครับ
เปิดไฟตัวนี้ให้หน่อย ไฟตัวเนี้ย โอเค
อันนี้เป็นพัดลมนะครับ ดูดอากาศนะครับ ก็สกปรกมากเลยครับ ลองดูจากด้านข้าง มีฝุ่นนะครับ อ่า อันนี้ อ่า สังเกตดูดีนะ จะเป็นคราบฝุ่นนะเนี่ย เป็นคราบฝุ่นเป็นด่างๆนะครับ ฝุ่นเต็มเลย คราวนี้หลักๆก็คือเกิดจากปัญหาความร้อนนะครับ ฝุ่นละอองนะครับ เข้าไปอุดตันนะครับ เดี๋ยว อ่า ผมจะพาชมในรถนะครับ ก็จะจะเห็นได้ชัดเลย อันนี้เราดูแบตเตอรี่ใหม่ก่อน อันนี้แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ที่พร้อมจะติดตั้งนะครับ อ่า สังเกตนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ของแท้เนี่ยจะมายกก้อนแบบนี้นะครับ ก็คือยกลูกนะครับ มาทั้งถาดด้วยนะครับ อ่า มาทั้งถาดนะครับ แล้วก็สังเกตตัวเซลล์นะครับ ก็จะเป็นเป็นบล็อกแบตรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะคล้ายๆฝาปิดแบบนี้นะครับ ต่างกับตัวเก่านะครับ ก็จะเป็นพวกชุดสายไฟปลั๊กไฟนะครับ อันนี้ของใหม่นะครับ จะเป็นมาอย่างนี้เลย นะครับ ตัวเซลล์ก็จะไม่เหมือนกัน นี้เป็นของเดิมติดรถ อ่ะทีนี้นะครับ ตามมาชมนะครับ ทำไมเจ้าคันนี้แบตเตอรี่มันเสื่อม ก็สาเหตุหลักๆเกิดจากเรื่องการระบายความร้อนในรถเนี่ยครับ มันไม่ดีหรือว่าอุดตันครับ อ่ะกล้องนะครับ เข้าไปดูครับ เป็นยังไงบ้างครับ
อือหือ
เห็นอะไรไหมครับ โอ้โห เห็นแล้วร้องโอ้โห
อือหือ
อ่าแบตเตอรี่นะครับไฮบริดจะติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
เห็นไหมครับ อย่างที่บอกนะครับรถที่ใช้ แบตเตอรี่ขับเคลื่อนนะครับหรือเป็นระบบไฮบริดนะครับ ต้องหมั่นทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าช่องแบตเตอรี่นะครับ มันจะมีช่องระดูดอากาศ อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับเพื่อจะดูดเอาอากาศภายในห้องโดยสารนะ เข้าไปเป่าระบายความร้อนในแบตทีนี้ ถ้ากองมันสกปรกหรืออุดตันนะครับ มันไม่สามารถนำ อากาศในห้องโดยสารเนี่ยเข้าไปช่วยระบายได้ทีนี้แบตเตอรี่ทำไงครับเกิดความร้อน นะครับ พอเกิดความร้อนปุ๊บเนี่ยยังไม่พอนะครับยังมีพวก ฝุ่นผมเส้นผมไปพันที่พัดลม นะครับแล้วฝุ่นมันเข้าไปสะสมนะครับบางทีพัดลมอาจจะไม่ทำงานนะครับก็ทำให้การระบายระบายความร้อนเนี่ยของพัดลมเนี่ยทั้งสองตัวไม่ดีนะครับ อ่าดูครับ อ่าให้ดูฝั่งนะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ
เพราะว่าไอ้ชิ้นล่างมันสแกนไม่ได้
โอ้โห
ครับ
ฝุ่นละอองค่อนข้างเยอะ ตามขอบประตูนะครับ ฝุ่นเยอะมาก โดยรวมแล้วหลักๆตรงนี้นะครับสาเหตุที่แบตเสื่อมนะครับ เพราะเนื่องจากการระบายความร้อนนะฝุ่นละอองนะครับเข้าไปอุดตันนะครับ อ่าก็ พาชมนะครับก็ปัญหานะครับสำหรับเจ้า Harrier ตัวนี้นะครับหมั่นดูแลเรื่องความสะอาดนะครับ เพราะว่าอย่างที่ดูนะครับในตัวรถเนี่ย ต่อให้ลูกค้าเปลี่ยนแบตเข้าไปใหม่ถ้าเรายังไม่ดูแลเรื่องความสะอาดเรื่องฝุ่นละอองนะครับ นะครับมันก็จะ สะสมเหมือนเดิมนะครับเกิดความร้อนแบตเตอรี่ก็จะเสื่อมเร็วนะครับ อันนี้เป็นแบตรุ่นเก่านะครับก็สังเกตฝุ่น ก็จะมีที่ถาดก็จะมีเหมือนกัน สำหรับท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับอยากจะตรวจเช็คหรือซื้อรถมือสองมานะครับต้องการให้เราตรวจเช็คก็ยินดีนะครับเราสามารถตรวจเช็คให้ได้นะครับก็ วันนี้หวังว่าลูกค้าที่ได้ฟังนะครับหรือได้ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้ท่านได้ ตรวจสอบแล้วก็ได้ รับรู้ข้อมูลในจุดนี้นะครับผม ก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับเพจ HybridCar นะครับหรือติดต่อทาง ไลน์ Official นะครับ HybridCar นะครับเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมลงไว้ด้านล่างนะครับผมผู้ Hybrid ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ